มาแล้วนะครับกับ ROG Zephyrus M16 นะครับตัวนี้มีคนถามถึงและพูดถึงเยอะมากๆนะครับจากที่ผมรีวิว Gaming Notebook ตัวอื่นๆไปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับคนถามถึง Zephyrus M16 เมื่อไหร่มาครับวันนี้ก็มาแล้วนะครับผมใช้งานมันมาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ว่ามีดีและไม่ดียังไงบ้างนะครับส่วนใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า segment ของ Zephyrus เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ROG เองนะครับมันก็มี Gaming Notebook หลาย segment นะครับ Zephyrus เนี่ยจะเป็นตัวที่เน้นว่าเล่นเกมได้ด้วย แล้วก็พกพาได้ดีด้วยด้วยน้ำหนักตัวอะไรต่างๆที่มันไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ขนาด body ที่มันค่อนข้างจะบางกว่า Gaming Notebook โดยเฉลี่ยนะครับคุณไปเทียบกับ Thin and Light ไม่ได้นะครับมันไม่ได้บางพกพาง่ายเหมือน Thin and Light นะครับตัวนี้มันก็ยังคงเป็น Gaming Notebook อยู่เพียงแค่มันจะเบากว่าโน้ตบุ๊กเล่นเกมตัวอื่นเท่านั้นเองนะครับสำหรับ gen ของปี 2023 นี้นะครับ Body M16 เนี่ยมันก็ยังคงเป็นสไตล์ของ M16 อยู่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีการอัปเกรดหลาย ๆ อย่างออกมาพอสมควรนะครับซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟัง อย่างแรกเลยนะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นแพลตฟอร์ม 16 นิ้วตามชื่อรุ่น M16 ของเขานะครับด้านหลังเองนะครับจะเห็นว่าวัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมส่วนใหญ่นะครับนั่นแปลว่าถ้ามือคุณมีเหงื่อก็อาจจะขึ้นรอยนิ้วมือได้ง่ายหน่อยแต่ว่าสามารถทำความสะอาดได้โดยง่ายเช่นเดียวกันตรงบริเวณนี้นะแล้วก็ถ้าเป็นรอยขีดข่วนจากเล็บเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันก็สามารถขึ้นได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับแต่คุณไม่ต้องซีเรียสเพราะว่า แค่เอามือออกเนี่ยถูๆแบบนี้มันก็ออกหมดแล้วนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องรอยขีดข่วนเท่าไหร่ตรงนี้จะเห็นว่ามันมี texture เป็นรูๆเต็มพื้นที่ทั้งบริเวณนี้เลยนะครับ เพราะว่าภายในนั้นมี Anime Matrix อยู่นะครับ Anime Matrix คืออะไร ก็คือเนี่ยคุณดูนะครับ มันสามารถ customize ลายของตัวเองขึ้นมาได้นะครับ เวลาปิดเปิดหรือว่าจะตั้งให้มันโชว์นาฬิกาอะไรก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่ตรงนี้มันยาวมาถึงแบบสุดแผงทั้งบนถึงล่างเลยนะครับ ก็อยากใส่ไฟล์ GIF อยากทำอะไรให้เป็นสไตล์ของคุณ คุณก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อควรระวังอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าไอ้ Anime Matrix ตรงนี้ฮะ มันเป็นรูๆใช่ไหมหมายถึงว่า LED ต้องส่องผ่านรูออกมานะครับ เพราะฉะนั้นรูถี่มากนะครับ ทุกเม็ดทุกพิกเซลที่คุณเห็นเนี่ยครับ มันส่องผ่านออกมาจากรูนะครับ เพราะฉะนั้นคุณนับดูเลย มันมีอยู่กี่รูตรงนี้นะครับ ถ้าคุณไม่รักษาความสะอาด อย่างเช่นคุณกินขนมกินเฟรนช์ฟรายกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันแบบมีร่วงลงไปในรูพวกนี้ครับ ผมว่าน่าจะเอาออกไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้ต้องระวังอย่าให้อะไรมันร่วงลงไปในรูนี้เป็นอันขาดนะครับ ต่อมาครับมาดูหน้าตาของเขากันนะครับ ด้านหน้าฮะจะเห็นว่าจอตัวนี้เป็นจอขนาด 16 นิ้วตามแพลตฟอร์มของเขานะครับ โดยที่มันเป็น 16:10 แล้วนะครับ อันนี้คงไม่ต้องอธิบายนะว่า 16:10 ดีกว่า 16:9 ยังไง เพราะว่าบางคนก็อาจจะคิดว่าไม่ดีกว่า แต่ว่าผมชอบมากกว่านะครับ เหตุผลก็พูดไปทุกเทปแล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่าสมัยนี้มันก็แทบจะเป็น 16:10 ทั้งหมดแล้วก็ว่าได้นะครับ โดยเฉพาะเกมโน้ตบุ๊กใน gen ใหม่ๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่จอธรรมดานะครับ ASUS โฆษณาเหลือเกินว่า ROG Nebula HDR Display นะครับ เป็นจอที่คุณภาพเรียกได้ว่าสูงระดับ top ๆของ Gaming Notebook ณเวลานี้แล้วนะครับ อย่างแรกนะครับ Resolution ตัวนี้มันเป็น 2K แบบQHD Plus นะครับ ก็คือ 2560คูณ1600 นะครับ ไม่ใช่ 140 เพราะว่าเป็น 16:10 นั่นเองนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยมีการ backlit ออกมาเป็นแบบ mini LED นะครับ นั่นแปลว่าภายใต้แผงจอเนี่ย มี LED อยู่เยอะมากๆ แบบหลายจุดมากๆนะครับทำให้สามารถแยกโซนของ contrast ได้อย่างชัดเจนนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณฝั่งนี้โซนนี้เป็นที่มืด แต่ว่าฝั่งนี้ดันมีพระอาทิตย์ออกมานะครับ มันทำให้เม็ด LED ฝั่งนี้สามารถฉายพระอาทิตย์ออกมาได้แบบจัดจ้านมากกว่าจอทั่วไปที่มีแบบ backlit อยู่ที่บริเวณขอบอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางจอ มันก็สามารถส่องสว่างออกมาจากตรงบริเวณนั้นได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของพวกไอจอ mini LED นะครับ ซึ่ง professional monitor ระดับแบบ 6-7 หมื่นเขาก็เป็นเทคโนโลยีนี้นะครับ พวก ทีวีที่มันเป็น local dimming เนี่ยครับ มันก็เป็นเทคโนโลยีคล้ายๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว contrast จะสามารถดันได้สูงมากๆนะครับ อย่างตัวนี้ฮะ มันดันได้ที่ contrast HDR 1000 นะครับ ตามสเปคของเขาก็พูดง่ายๆว่ามันเป็น Dolby Vision ก็รองรับด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แปลว่าคุณสามารถรับชมคอนเทนต์มัลติมีเดียที่ดีที่สุดณเวลานี้ได้นะครับ ฟีเจอร์อื่นๆนะครับก็ refresh rate gaming เหมือนเดิมนะครับ 240 Hz นะครับ DCI-P3 รองรับ 100%นะครับทำงานได้ด้วย มี G-Sync ผ่าน Pantone Validate นะครับ แล้วก็รองรับ NVIDIA Advanced Optimus นะครับ ให้มาครบที่สุดละจอตัวนี้ กล้องด้านบนของตัวจอนะครับ อันนี้พิเศษนิดนึงเพราะว่าเป็นความละเอียดแบบ Full HD นะครับ ในขณะโน้ตบุ๊กปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ มันจะเป็น 720p มีแต่ตัวบนที่เป็น Full HD นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาเป็น Full HD แล้วด้วยนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ มันรองรับฟีเจอร์ในการ sign in ผ่าน Windows Hello ก็คือเปิดเครื่องมีอินฟราเรดสแกนหน้าคุณปึ๊บอันนี้ล็อกอินได้เลย ไม่ต้องมาพิมพ์ password ไม่ต้องมาปาด fingerprint นะครับ แต่ว่ามีข้อเสียอยู่บ้างตรงที่ตรงนี้มันเป็นแผงกระจกระดับเดียวกันเลยนะครับ และตรงนี้มันคือตำแหน่งที่คุณเอามือจับเข้าไปเปิดฝาเครื่องก็แปลว่าคุณทำให้กล้องมันมัวทุกครั้งที่คุณเปิดเครื่องนะครับ ยกเว้นว่าคุณจะเปลี่ยนตำแหน่งการเปิดไปเปิดข้างๆเลยผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็คงจะจับตรงกลางเปิดนั่นแหละทำให้กล้องมันมัวนะครับ แต่ก็ต้องอาจจะต้องมาเช็ดทำความสะอาดมาสักหน่อยก่อนที่จะใช้งานนะครับ
และคุณภาพของภาพนะครับอย่างที่เห็นเลยก็คือมันก็มีความคมชัดนะแต่ว่าตรงนี้ผมอยู่ในสภาวะของสตูดิโอไงคือแสงที่มันแบบแสงพอเหมาะสำหรับการถ่ายนะครับเอาเป็นว่ามันก็อยู่ในเกรดระดับแท็บเล็ต middle class แบบระดับกลางๆแล้วกันนะครับ มันไม่ได้ถึงขั้นแท็บเล็ต high end หรือว่ามือถือ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเทียบกับโน้ตบุ๊กตัวอื่น ผมคิดว่าตัวนี้จัดว่าดีกว่ามาตรฐานอยู่พอสมควรนะครับ มุมมองตรงนี้ผมนั่งห่างประมาณฟุตนิดๆนะครับ แปลว่าคุณยังคงสามารถ เอา 2 คนมาอัดเข้าไปในรูปภาพโดยที่ไม่ได้แบบ ต้องมาเบียดอะไรกันมากนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะนั่งกันหลายๆคน 3 คนจริงๆเนี่ยคุณแค่ถอยออกมานิดหนึ่งนะครับระยะประมาณ 2 ฟุตเนี่ยคุณสามารถนั่ง 3 คนรวมๆได้เลย
ส่วนน้ำหนักฝาพับจอตัวนี้นะครับก็จัดว่าทำได้ดีนะครับ เปิดมือเดียวได้ แล้วก็มันก็ไม่ได้ยวบยาบอะไรมาก ยังคงสามารถใช้งานได้ในรถแบบไม่ได้ต้องกลัวว่ามันจะแบบหยุยหยุยหยุยตลอดเวลานะครับ และการพับเนี่ยพับได้สูงสุดประมาณนี้นะครับ ก็คือเกินสุดอีกนะครับ เอียงไปด้านหลังได้ด้วยซ้ำคุณสามารถชันเข่าเล่นได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ตัวนี้ต่อให้น้ำหนักไม่ได้มาก ชันเข่าเล่นได้ แต่ว่าผมก็คงไม่คิดจะทำนะครับ ประเด็นก็คือมันร้อนนะครับ มันเป็นโน้ตบุ๊กที่ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามันมีรังสีอำมหิตแผ่ออกมาตลอดเวลานะครับ เพราะตัว body เนี่ยจากที่จับดูนะครับ มันก็มีความอุ่นๆอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่คุณเห็นตรงนี้ในบริเวณแผงๆของตัวเขาเนี่ยมันก็มีอุณหภูมิอยู่แบบ 40 กว่าองศานะครับ ยิ่งบริเวณด้านบนตรงนี้แล้วด้วยเนี่ยมันมีแบบใกล้เคียง 50 เลยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่านี่คุณเห็นไหมการพับจอเนี่ยพับได้ประมาณนี้นะครับ แล้วไอ้ exhaust fan หรือว่ารูปล่อยลมร้อนออกมาเนี่ยมันอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะทำให้เวลาคุณใช้งานแล้วเนี่ยลมมันอยู่ไหนครับ ลมร้อนเป่าสวนเข้ามานะครับ มันเป่าอยู่ตรงบริเวณนี้ผมใช้นี่มือนี่เหงื่อออกตลอดเวลาเลยนะครับ ยิ่งถ้าเล่นเกมด้วยแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงความร้อนที่ขึ้นมาตรงบริเวณนี้ ไม่ใช่แบบปล่อยไปข้างหลังเหมือนโน้ตบุ๊กปกตินะครับ แล้วไม่รู้เป็นอะไรนะตัวนี้มันมีความร้อนปล่อยออกมาตลอดเวลานะครับ แม้ในช่วง idle ช่วงที่ผมเปิดหน้าจอปกติแบบนี้ผมจับตัวโน้ตบุ๊กก็รู้สึกร้อนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนตรงบริเวณนี้ หรือว่าบริเวณด้านล่างที่ผมวางบนตักเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เวลาวางตักเนี่ยก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายเหมือนกัน ส่วนลงมาตรงบริเวณนี้นะครับวัสดุเองเนี่ยมันก็เป็นเหมือน soft touch นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณถือเนี่ยมันเข้ามือเลย มันรู้สึกดีมากนะครับ มันไม่ลื่นไหลหลุดมือง่ายๆนะครับ แต่ก็อาจจะเห็นว่ามีรอยนิ้วมือขึ้นได้ง่ายเหมือนกันนะครับ ก็หมั่นเช็ดทำความสะอาดเอาละกันนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้นะว่า soft touch แบบนี้มันจะใช้งานไปนานๆแล้วเหนียวหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่นะ เพราะว่าจากที่ผมลองขูดแล้วเนี่ยมันเป็น soft touch เหมือนในเนื้อพลาสติกนะครับ มันไม่ใช่ texture ยางอะไรที่มันมาครอบคลุมเหมือนในพวก texture สมัยก่อนที่ใช้ไปแล้วเหนียว แต่อันนี้ผมไม่ confirm นะ เพียงแค่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ผมว่าโอเคนะ เป็น layout ที่ผมชอบ เพราะว่ามันเป็น gaming notebook ที่ทุกอย่างมันอยู่กลางนะครับ ไม่มี number pad อันนี้ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะ เพราะว่าบางคนเขาจะชอบแบบมี number pad นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบแบบนี้ เพราะว่าเวลาการใช้งานอะไรต่างๆ layout keyboard อยู่ตรงกลางเป๊ะๆนะครับ ก็คือเนี่ยเวลาคุณพิมพ์อะไรไม่ต้องมาแบบเอียงมือ แล้วเวลาเล่นเกมมันก็การวาง posture ก็จะค่อนข้างเป็นธรรมชาติกว่า ปุ่มอะไรต่างๆ มันก็จะใหญ่กว่าเช่นเดียวกันนะครับ RGB ตัวนี้นะครับก็ปรับแยกเอาใน Aura Sync นะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายสำหรับการปรับแต่งเอฟเฟกต์นะครับ feeling การใช้งานฮะ อยู่ในระดับที่ไม่ได้ลึกไม่ได้ตื้นจนเกินไปนะครับ แต่ว่าก็เอียงไปทางที่ตื้นมากกว่านะครับ ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่ไม่ได้หนามากนะครับ ก็เลยทำให้stroke ในการกดของเขาเนี่ยไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ Tactile Response ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายเช่นเดียวกันนะครับ เอาเป็นว่า Feeling Keyboard ผมให้กลางๆแล้วกันนะครับ อาจจะยังไม่ได้ดีมาก หรือว่าไม่ได้แย่จนใช้งานแล้วหงุดหงิดนะครับ แต่ที่ผมชอบเลยก็คือเนี่ยด้านบนมันก็มีไอตัวปุ่มปรับ volume ปิดไมค์แล้วเข้า Armoury Crate จากตรงนี้นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องมากด FN อะไรแยกแต่อย่างใด ซึ่งอันนี้เป็นฟีเจอร์มาตรฐานพวกโน้ตบุ๊ก ROG อยู่แล้วนะครับ จริงไม่ต้องพูดก็ได้แต่ว่าก็สำหรับคนที่ไม่ได้สังเกตก็บอกด้วยแล้วกันว่ามันมีนะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ Layout ไม่ได้มีอะไรให้ติเลย เพราะทุกปุ่มเนี่ยขนาดใหญ่เท่ากันทั้งหมด ปุ่ม power มันก็แยกกับชาวบ้านเขา เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวกดผิดฮะ
Touchpad ด้านล่างครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมีขนาดใหญ่นะครับ ตามยุคสมัยนะฮะก็สามารถใช้งานได้แบบลากล่างยันบนโดยที่ไม่ต้องปรับ speed อะไรมากมายนะครับ ความแม่นยำความละเอียดก็จัดว่าโอเคนะครับแต่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะตัวหรือเปล่า เพราะว่ามีจังหวะที่ผมลากแล้วเหมือนมันไม่ได้ register 100%จากการลากล่างไปบนเนี่ยมีบางจังหวะที่หลุดได้เหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจเป็นในเรื่องเฟิร์มแวร์หรือเป็นในเฉพาะตัวของผม แต่ว่าผมเจอปัญหาอะไรในฐานะนักรีวิว ผมก็ต้องพูดไปนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเป็นเนียนๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ feeling การกดนะครับ ตัวนี้จัดว่าทำได้ดีนะครับ เพราะว่าสามารถกดได้ล่างจนถึงบนบริเวณนี้เลย อาจจะต้องออกแรงเพิ่มนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าคุณใช้งานมือเดียวได้สบาย ไม่ต้องมาชี้ลากโป้งกดแต่อย่างใด gesture ครบครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนฮะ แล้วก็ ความลื่นไหลเนี่ยผมคิดว่าสบายนะครับ ทั้งมือแห้งและมือเปียกเพราะ texture ของเขาเนี่ยเป็นกระจกแบบเดียวพวกโน้ตบุ๊ก thin ไร้สายทำงานเลยฮะ ต่อมาเรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ DC in อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ คุณสามารถลากสายออกจากด้านหลังได้เลยนะครับ ไม่เกะกะอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศ ตรงนี้มี USB Type C ที่เป็น Thunderbolt นะครับ รองรับการชาร์จ PD ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น HDMI เวอร์ชัน2.1 นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว Output จอแบบแรงๆ refresh rate สูงๆ แล้วก็ Resolution 8K ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาเป็น Type A นะครับ USB Super Speed 10 Gigabit แล้วก็ช่อง Combo 3.5 หูฟังไมโครโฟนนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะมีช่อง Kensington Lock นะครับ แล้วก็ USB Type A Super Speed 10 Gigabit 1 ช่อง แล้วก็เป็น USB Type C นะครับ แต่ว่านี้เป็น 3.2 Gen 2 นะครับ ไม่ใช่ Thunderbolt แต่ว่ารองรับการ Output DisplayPort แล้วก็ชาร์จ PD เข้าได้นะครับ สุดท้ายตรงนี้จะเห็นว่าเป็นช่อง Micro SD card ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากได้เป็น SD card ขนาดมาตรฐานมากกว่านะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กที่มันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ย คนที่เขาใช้งานกันก็อาจจะมีพวกตัดต่อรูปภาพต่อวิดีโอด้วยใช่ไหมนั่นแปลว่าไอ้พวกกล้องที่มันเป็น DSLR mirrorless เนี่ยครับมันน่าจะใส่ได้โดยตรงแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ฮะก็เลยอาจจะต้องแปลงกันหน่อยนะครับ โดยรวมนะครับ I/O ตัวนี้ถ้าไม่ติดเรื่องเป็น micro SD card ผมว่าไร้ที่ติเลยนะครับ ไม่มีอะไรให้พูดละเพราะว่า ฝั่งซ้ายก็เป็น Thunderbolt ฝั่งขวาก็เป็น USB-C ที่รองรับ PD นะครับ คุณจะชาร์จช่องฝั่งซ้ายชาร์จฝั่งขวา อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับ อย่าลืมนะว่าถ้าคุณจะเล่นเกมคุณต้องใช้ที่ชาร์จ DC in เท่านั้น เพียงแค่ว่าถ้าคุณคิดว่าพกไปทำงานเฉยๆเนี่ย คุณชาร์จฝั่งไหนก็ได้ เป็นอะไรที่สะดวกมากๆ แล้วก็อื่นๆ อย่างเช่น HDMI เนี่ย ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ 2.1 แล้วด้วยเช่นเดียวกัน ใช้งานได้อีกยาวเลยครับ ลำโพงตัวนี้จัดว่าดีนะครับ มีอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็น tweeter 2 ตัวนะครับ บริเวณนี้เลยนะฮะ ยิงเข้าหูคุณนะ นั่งอยู่ตรงนี้มันก็ลอยเข้ามานะครับ แล้วก็อีก 2 อันเป็น Dual Force Woofer อยู่ด้านล่างตรงบริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณใช้งานเนี่ย เสียงแหลมก็ควรจะเข้าหูนะครับ เสียงทุ้มก็ควรจะลงโต๊ะ เป็นการสั่นสะเทือนอะไรแบบนี้ จัดว่าตัวนี้ทำได้ดีนะครับ เสียงกลางโอเคเลย ฟังเสียงพูดดูดีนะครับ ร้องเพลงอะไรต่างๆ ก็ออกมาดีนะครับ เพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่ได้เด่นทางด้านแบบสูงกุ้งกิ้ง หรือว่าต่ำตุ๊บตับมากมาย แต่ว่าเน้นเสียงกลางที่ฟังแล้วฟังสบายนะครับ ตัวนี้เป็น1ใน 3 ของลำโพงโน้ตบุ๊กที่ผมว่าดีที่สุดเลย ทีนี้มาเข้าในเรื่องสเปคกันบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญมาก ๆ ของ Gaming Notebook นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Intel Core i9 นะครับ 13900H นะครับ ยังไม่ใช่ตัวแบบ HX อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้มันก็เพียงพอเหลือเฟือทั้งการใช้งาน แล้วก็การตัดต่อวิดีโอแล้วนะครับ มี Performance Core 6 แล้วก็ Efficient Core ที่ 8 นะครับ โดยรวมแล้วค่า multiplier ตัวคูณเนี่ย 52 สามารถดันความเร็วขึ้นได้ประมาณ
5.2 GHz นะครับ แต่ว่าคือมันก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของคุณด้วยนะว่าคุณใช้แล้วมันเป็นยังไงนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้ CPU อุณหภูมิผมว่ามันอาจจะไม่ได้ boost ที่สุดได้ตลอดเวลา เพราะว่าในช่วง full load ระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันขึ้นไปที่ 98 องศาเซลเซียสนะครับ อาจจะมีการ thermal throttle เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้น speed ตกอะไรมากมายนะ เพียงแค่ต้องรู้ไว้ก่อนว่ามันไม่ได้แบบ boost ได้ตลอดเวลาเท่านั้นเองนะครับ Memory นะฮะ DDR5 นะครับ ตัวนี้ 32 GB นะครับ ก็เรียกว่าเพียงพอทั้งการเล่นเกม แล้วก็การใช้งานที่เป็นงานตัดต่อวิดีโอ หรืองานที่ต้องการบริโภคแรมในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้ถึงขั้น 64อย่างพวกแบบโน้ตบุ๊ก workstation นะครับ แต่ว่ามันก็จัดว่าเหลือเฟือนะสำหรับคนใช้งานที่แบบไม่ได้หนักหนาจริงๆนะครับ ซึ่งคุณก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้เป็นแรมแถวนะครับ DDR5 ความเร็ว 4,800 ที่ใส่ให้มานะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับ มันจะมี Intel Iris Xe ซึ่งเป็น on CPU นะครับ หรือว่าจะเป็นการ์ดจอแยก RTX 4070 Laptop ก็ได้นะครับ 4070 เนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดณเวลานี้ของ NVIDIA ที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับ เป็น segment ในระดับกลางค่อนบนนะครับ โดยที่มันมีแรมอยู่ประมาณ8 GB นะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้ถามว่าเพียงพอไหมผมว่ามันก็เป็น minimum requirement สำหรับคนที่ต้องการจะเล่นอะไรที่มันปรับสุดทุกอย่าง ผมคิดว่า8 กิกยังพอณเวลานี้นะครับ แต่ว่าในอนาคตก็ไม่รู้ว่า8 กิกสำหรับการ์ดจอมันจะยังพออีกหรือเปล่านะครับอ่ะเป็นว่าตอนนี้ก็ยังคงใช้ได้ 2-3 ปีแล้วกันนะครับ เพียงแค่หลังจากนั้นอาจจะปรับสุดไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ในเรื่องของกำลังวัตต์ตัวนี้ฮะ Graphic Power สูงสุดดันได้ที่ 140 วัตต์นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสเปคสำหรับการเล่นเกมตัวนี้เดี๋ยวไปดูการเล่นเกมจริงๆ แล้วการทดสอบโดยรวมของประสิทธิภาพในด้านของ 3D Mark กันบ้างดีกว่านะฮะอย่างแรกนะครับ 3D Mark นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบในส่วนของกราฟิก แต่ว่ามันก็จะมีการใช้ CPU ใช้อะไรทุกอย่างของตัวเครื่องครับ คุณสามารถเอาผลตรงนี้ไปเทียบกับโน้ตบุ๊กตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้าได้นะครับ คะแนนอันไหนเยอะกว่าก็คือแรงกว่านะครับ Fire Strike เป็น DX11 นะครับ Fire Strike Stream เป็น DX11 แบบ2K นะครับ ส่วน Time Spy เป็น DX12 นะครับ Port Royal เป็น Real Time Ray Tracing นะครับ โดยรวมแล้วประสิทธิภาพก็โอเคนะครับสำหรับการเล่นเกมแบบสบายๆนะในยุคนี้นะครับ การเล่นเกมจริงบ้างนะครับ ผมลองมา 3 เกมนะครับ ก็จะเป็นการปรับสุดทุกเกมนะครับ บอกไว้ก่อน เกมแรก Cyberpunk 2077 นะครับ อันนี้ก็เราจะ test อยู่ 3 โหมดนะครับ ก็คือปรับสุดเฉยๆ บน resolution native ของเขานะครับ แล้วก็เปิด Ray Tracing แล้วก็เปิด Ray Tracing กับ DLSS นะครับ ปรับสุดเฉยๆนะครับ 51 เฟรมโดยเฉลี่ยนะฮะ แล้วก็เปิด Ray Tracing ลงมาเหลือ 23 เฟรมนะครับ เล่นไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะเล่นแบบ Ray Tracing จริงเนี่ย คุณต้องเปิด DLSS หรือว่า Deep Learning Super Sampling เข้าไปด้วยนะครับ เป็นการใช้ AI ของการ์ดจอ NVIDIA ใน Tensor Core ของเขาเนี่ยมาช่วยประมวลผล Boost Frame Rate นะครับ อันนี้ก็พอเปิดครบทุกอย่างทั้ง Ray Tracing ทั้ง DLSS แล้วก็ปรับสุดเนี่ยได้ที่ 108 เฟรมนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเกมด้วยนะ ว่าเกมมันรองรับไหม แต่ว่า Cyberpunk เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ กับ DLSS ก็เลยสามารถทำเฟรมได้สูงและภาพก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายขนาดนั้นนะครับ ต่อมาครับเป็นเกม Forza Horizon 5 นะครับ เกมนี้ก็ ณเวลาที่ผม test เนี่ยมันยังไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆออกมานะครับแต่ว่าจริงๆมันกำลังจะมี DLSS ออกมารองรับกับไอตัวเกมนี้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเฟรมอาจจะแตกต่างไปกว่านี้ อันนี้ผมเปิด 2K ปรับสุดเฉยๆนะครับได้ประมาณ 73 เฟรมโดยเฉลี่ยฮะและเกมสุดท้ายนะครับเป็น Hogwarts Legacy นะครับอันนี้ก็ไม่รู้ยังฮิตกันอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าก็เป็นเกมที่บอกกันเลยนะครับว่าสามารถทดสอบประสิทธิภาพได้พอสมควรนะครับแต่ต้องบอกไว้ว่าการทดสอบเนี่ยมันไม่ใช่การทดสอบแบบ benchmark เหมือนเกมอื่นนะครับเพราะฉะนั้นผลของเกมนี้อาจจะไม่ได้สามารถเชื่อถือได้ 100% นะครับเกมอื่นเนี่ย benchmark เหมือนกันทุกฉากเพราะฉะนั้นคุณสามารถเทียบโน้ตบุ๊กตัวอื่นได้เลยแต่ว่าอันเนี้ยผมต้องมาเดินเองในตัวเกมนะครับขยับซ้ายขยับขวาผมก็เปิด Ultra นะครับได้ 58 เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับแล้วก็ Ultra บวก Ray Tracing นะครับ ได้ 36 เฟรมโดยเฉลี่ย เรียกว่าเกือบเกือบกระตุกนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะเล่นได้จริงๆเนี่ยต้อง Ultra ด้วย Ray Tracing แล้วก็ DLSS เข้ามาช่วยนะครับ จะได้ประมาณ 75 เฟรมโดยเฉลี่ยฮะ มาพูดถึง storage กันต่อนะครับ ภายในตัวนี้ฮะก็ให้เป็น PCI Express Gen 4 มาแล้วนะครับ ด้วยความที่มันก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ระดับค่อนข้างบนนะก็เลยต้องเป็น Gen 4 นะครับ ส่วนขนาดนี้อาจจะยังไม่ได้ใหญ่โตสะใจเท่าไหร่นะ อยู่ที่1 TB format แล้วเหลือ 928 GB นะครับ เวลาลงเกมเนี่ย ถ้ามันเป็นเกมสมัยนี้นะผมคิดว่าประมาณแบบ3-4 เกมน่าจะไหวนะครับ แต่ว่าถ้ามากกว่านี้เป็นพวกงานตัดต่อวิดีโอที่มี footage เยอะจริงๆเนี่ยผมคิดว่า1 เทราไบต์ยุคนี้อาจจะไม่พอแล้วนะครับ แต่อันนี้มันเป็นอะไรที่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ คุณลองคำนวณเองว่าคุณใช้พอไหม ความเร็วนะครับ 4.6 กิกในส่วนค่า read แล้วค่า write ประมาณ 3 กิกกว่าๆนะครับ ยังไม่ได้แรงสุดในโลก หรือว่าแรงสุดในมาตรฐานของ PCI 4 ณเวลานี้แต่ว่าถ้าคุณไม่วัด benchmark หรือว่าไม่ได้โอนถ่ายไฟล์อะไร ก็คงจะไม่ได้แตกต่างนะครับ แต่ว่ามันก็คือมันก็แรงมากแล้วนะ ถ้าเทียบ PCI 3 หรือว่า SSD แบบ SATA นะครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ อย่างเช่นชิป Wi-Fi ตัวนี้ก็ให้มาเป็นของดีเหมือนกันนะครับ เป็น Intel Wi-Fi 6E AX211 นะครับ เพียงแค่พอร์ต LAN ไม่ได้มีให้มาแต่อย่างใดครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ สรุปกันเลยนะครับ ตัวนี้ในประเทศไทยเท่าที่ผมทราบนะเวลาที่ผมถ่ายมีราคาเดียวนะครับคือ 89,990 หรือว่า 90,000 บาท จะเป็นตัว RTX 4070 CPU i9 แล้วก็มี Anime Matrix นะครับ แต่ว่าเมืองนอกตามสเปคเนี่ย มันจะมีตัวที่ไม่มี Anime Matrix ด้วย แล้วการ์ดจอ 4080 ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าในไทยเอามาขายหรือเปล่า แต่ตอนนี้มีแค่สเปคนี้นะครับ ว่าเรื่องการใช้งานนะครับ ดีไหมไม่ดียังไงนะครับความดีของเขาเนี่ยก็คือเป็นโน้ตบุ๊กตระกูลที่เรียกได้ว่าใช้งานได้จบนะครับ สเปคแรงเล่นเกมได้พกพาพอไหว ไม่ได้เบาเหมือน Thin and Light แต่ว่ามันไม่ได้หงุดหงิดเหมือน gaming notebook ตัวอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ จอก็ดีนะครับ เป็น HDR แบบระดับสูงนะครับ Dolby Vision ลำโพงแบบโอเคเลยนะสำหรับโน้ตบุ๊กจัดว่าดี trackpad ก็พอใช้ได้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็พอใช้ได้นะครับ กล้องก็โอเคนะครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถใช้งานตัวมันได้แบบ stand alone สบายๆเลยนะครับ แทนคอมบ้านยังได้เลยนะ เพราะว่าจอ 16 นิ้วเนี่ยผมว่ามันก็ใหญ่ในระดับที่เราแบบไม่ได้หงุดหงิดแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียนะครับ อันนี้ถ้าไม่ใช้งานจริงอาจจะไม่รู้ดูแค่สเปคไม่รู้นะครับ ตัวนี้พัดลมเสียงไม่ดังนะครับ โอเค ถือเป็นข้อดี แต่ว่า เรื่องความร้อนของเขาเนี่ยมันมีรังสีอำมหิตอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่พกพาได้จริงแต่ว่าคุณใช้งานบนตักไม่ได้เพราะว่าด้านล่างอุณหภูมิมัน 40 กว่าองศาตลอดเวลานะครับ ซึ่งคงไม่ไหวแล้วฮะนี่ผมใช้งานในห้องแอร์ยังรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเลย แล้วก็ด้านบนเนี่ย มันจะร้อนแบบตลอดเวลานะครับ แม้ว่าคุณไม่เล่นเกมคุณก็รู้สึกถึงรังสีอำมหิตนะครับ ยิ่งบนตรงนี้มันจะยิ่งร้อนนะครับ เพราะว่าลมร้อนมันจะมีไอออกมาจากตรงบริเวณนี้เป่าเข้ามือคุณเวลาใช้งานเนี่ยคุณดูมือผมเงาวับเลยนะครับ มือมีเหงื่อตลอดเวลานะครับ ก็ลองถามตัวเองดูนะครับว่าคุณรับได้หรือเปล่า ถ้าคุณแบบไม่ได้เอามือวางบนตัวมัน หรือว่าพิมพ์แบบลอยๆ ลงแค่ปลายนิ้วอะไรอย่างเงี้ยฮะคงไม่รู้สึกนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าคุณแบบเอามือใช้งานวางมันทั้งวันเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่คุณใช้งานไปสักครึ่งชั่วโมงขึ้นไป แล้วจะรู้สึกรำคาญพอสมควรนะครับ โอเค เรื่องความร้อนรับได้ไม่ได้แล้วแต่คน เรื่องแบตเตอรี่ต่อมานะครับ อึดไหมก็ 90 วัตต์ hour แต่ว่าไม่ได้อึดเท่าไหร่นะครับ จากที่ผมเริ่มถ่ายเทปนี้นะครับ ผมยิง take เดียวยาวนะตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 50%นะครับ ตอนนี้เหลือที่ 17%เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูว่าคุณพกพาไปใช้งานได้หรือเปล่า แล้วก็อันเนี้ยผมไม่ได้เล่นเกมนะ ร่วงประมาณนี้นะครับ แต่อาจจะไม่ต้องซีเรียสมากเพราะว่ามันชาร์จ PD ได้ไง ก็เลยอาจจะเอา power bank พกพาไปกับตัวอะไรอย่างนี้แล้วแต่นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ปัญหาที่ผมเจอจริงๆ การใช้งานตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะตัวหรือเปล่า หรือเป็นที่ในเรื่องเฟิร์มแวร์หรือเปล่า ในการใช้งานเนี่ย จอของเขาเป็น 240 เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ผมใช้แล้วเอ้าทำไมอยู่ดีกลายเป็นเมาส์หน่วงวะออกเข้าไปดู เอาใครไปเปลี่ยนเป็น 60 เฮิร์ตซ์เนี่ยทั้งนั้นที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ refresh rate มีการแบบวิ่งลงมาเองอัตโนมัติ โดยที่ผมต้องปรับไปเป็น 240 เฮิร์ตซ์ใหม่นะครับ แล้วก็อาจจะมีบางจังหวะที่ touchpad ไม่ตอบสนองเวลาเนี่ยอย่างเงี้ย เวลาผมลากเนี่ยดูนะ เนี่ยมันจะมีแบบหน่วงเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ มันมีหลุดหลุดกลางจอเหมือนกันนะครับ อันนี้ออกให้เห็นในกล้องเลยนะครับ ตัวที่คุณซื้อมาเป็นหรือเปล่า หรือว่ามีการอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วแก้ไขหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูต่อไปนะครับ แต่ผมในฐานะนักรีวิวเนี่ย ผมรีวิวแล้วมันเจอยังไง ผมก็ต้องเล่าไปตามนั้นฮะ